โรงเรียนเมืองเลย เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต1บริหารงานโดย นายเดช ประจาริยานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองเลย ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอน ระดับประถมศึกษาปีที่ 1-6 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 2,146 คน มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 91 คน มีการจัดการบริหารงาน 4 ฝ่าย ขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาเพื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 โดยมีการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ครอบคลุมตามนโยบาย 4 ด้าน ได้แก่ ด้านความปลอดภัย ด้านโอกาส ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพ ซึ่งนำมาเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 มีรายละเอียดดังนี้ ด้านความปลอดภัย ความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญอันดับแรก ที่สถานศึกษาจะต้องสร้างให้เกิดขึ้น เพื่อที่จะเป็นสถานศึกษาในการสร้างคุณภาพของเยาวชน ที่จะเติบโตเป็นพลเมืองสำคัญของชาติ โรงเรียนเมืองเลยมีการพัฒนาให้สถานศึกษา มีบริเวณพื้นที่สะอาด มีระเบียบ เรียบร้อย และปลอดภัย ห้องเรียนต่างๆในสถานศึกษา มีความสะอาด มีแสงสว่างเพียงพอ โต๊ะเก้าอี้พร้อมใช้งาน มีป้ายนิเทศ ข้อตกลงต่างๆในชั้นเรียน ให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนที่น่าอยู่ น่าเรียนรู้ และปลอดภัย ในการเดินทางมาของนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ จัดครูเวรดูแลหน้าประตูโรงเรียนช่วงเช้าและเย็น ควบคุมดูแลการใช้รถโรงเรียนที่ปลอดภัย จัดบริเวณที่จอดรถให้มีความปลอดภัยต่อนักเรียน กำหนดพื้นที่จอดรถและจุดรับส่งนักเรียนให้มีความปลอดภัย จัดครูดูแลทางข้ามม้าลายหน้าโรงเรียน การสำรวจและซ่อมบำรุงระบบป้องกัน ให้สามารถพร้อมใช้งาน ติดตั้งกล้องวงจรปิด ขจัดมุมอับและจุดเสี่ยงที่เป็นอันตรายต่อนักเรียน จัดอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในโรงเรียนและอาคารประกอบ ให้มีแสงสว่างเพียงพอ จัดทำป้ายเขตพื้นที่อันตรายในเขตก่อสร้าง อาคารที่ชำรุด ห้องน้ำ ห้องส้วม สะอาดถูกสุขลักษณะ มีป้ายสัญลักษณ์บอกห้องน้ำชายหรือหญิงที่ชัดเจน มีการปรับปรุงห้องน้ำให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ไม่เป็นมุมอับ มุมเสี่ยง จัดเวรยามรักษาความปลอดภัยตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ และสร้างเครือข่ายการสื่อสารความปลอดภัยทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา โรงอาหารสะอาดถูกสุขลักษณะ มีที่นั่งเพียงพอสำหรับนักเรียน มีครูดูแลในช่วงที่นักเรียนรับประทานอาหาร ตรวจสอบและคัดกรองบุคคลภายนอกที่เข้าและออกสถานศึกษาตลอดเวลา โรงเรียนเมืองเลย จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและให้ความรู้แก่ผู้เรียนด้านความปลอดภัย สิทธิ เสรีภาพของนักเรียนในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งประธานนักเรียน การส่งเสริมอบรมด้านความปลอดภัย โดยครูแด การอบรมคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมด้านการพัฒนาจิตใจ และจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความเข้าใจ และรู้เท่าทันการใช้เทคโนโลยี มีกิจกรรมจิตศึกษา ปัจจุบันนักเรียนโรงเรียนเมืองเลย ได้รับการดูแลด้านสุขภาพทั้งโภชนาการ และสุขภาพจิต จากสำนักงานสาธารณสุข โดยมีการเข้าตรวจสุขภาพประจำปี การฉีดวัคซีน การตรวจฟัน นักเรียนที่มีแนวโน้มขาดสารอาหาร หรือมีน้ำหนักเกินมาตรฐาน โดยได้รับโอกาสและความร่วมมือจากโรงพยาบาลเลย ในการเข้ารับตรวจอย่างต่อเนื่อง งดจำหน่าย หรือปรุง หรือโฆษณา อาหาร ขนม และเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของยาเสพติด สารเสพติดทุกชนิด รวมทั้งสมุนไพรควบคุม หรือกัญชา มีห้องพยาบาลเบื้องต้น มีเวชภัณฑ์ยา มีการตรวจสอบวันหมดอายุของยา มีครูอนามัยโรงเรียน หรือผู้รับผิดชอบ ที่มีความรู้ ความสามารถ และมีทักษะในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ ด้านโอกาส การให้บริการและดูแลด้านโภชนาการ ด้านสุขภาพของโรงเรียนเมืองเลย มีการจัดรายการอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน ตามหลักโภชนาการ และเพียงพอสำหรับนักเรียนแต่ละช่วงวัย โรงเรียนเมืองเลย มีการส่งเสริม สนับสนุน นักเรียนที่มีความพร้อมด้านวิชาการ และด้านกีฬา ผู้เรียนทุกคนได้เรียนอย่างมีคุณภาพ การเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้ และสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้ที่ถดถอย มีการทดสอบและการจัดกลุ่มนักเรียน วางใจ ห่วงใย ใกล้ชิด ให้สถานศึกษาเฝ้าระวัง ป้องกัน และแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตเด็กก่อนเปิดภาคเรียน นอกจากการดูแลให้นักเรียนมีความพร้อมในทุกด้าน ยังมีการติดตามนักเรียนด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเข้มแข็ง มีการจัดกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% ในช่วงเวลาของการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 เพื่อให้มีการเปิดเรียนอย่างมีความสุขและปลอดภัย สร้างความมั่นใจให้แก่นักเรียน ผู้ปกครอง ประชาชน และสังคม ซึ่งจะช่วยให้ครูรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ได้พบปะสนทนากับผู้ปกครองนักเรียน เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดเห็น เจตคติซึ่งกันและกัน ตลอดจนเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างบ้านกับนักเรียน ทำให้ครูได้ข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียนอย่างชัดเจน เพื่อประโยชน์ในการส่งเสริม ป้องกัน และแก้ไขปัญหาของนักเรียนได้อย่างถูกต้องยิ่งขึ้น ส่งผลให้ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน 100% มีการนำระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาใช้ ตามองค์ประกอบทั้ง 5 ประการ จัดให้มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน การคัดกรองสุขภาวะทางจิต จำแนกนักเรียนเป็นกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา กรณีพบว่ามีกลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา ได้รีบดำเนินการป้องกัน และแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงที มีการสนับสนุนทุนการศึกษา และปัจจัยพื้นฐานให้กับผู้เรียน มีโครงการส่งเสริมผู้เรียนตามศักยภาพ มีระบบสาธารณสุข และการให้คำปรึกษาด้านสุขภาวะ เพื่อเฝ้าระวัง ป้องกัน และแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงที ด้านคุณภาพ โรงเรียนเมืองเลย มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี มีวินัย รักสถาบันหลักของชาติ ประพฤติตนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นอกจากจะอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็นทุกคน จะต้องสามารถวิเคราะห์ได้ตามมาตรฐานโรงเรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีทักษะภาษาไทย และคณิตศาสตร์ดีเยี่ยม นักเรียนทุกคนมีทักษะชีวิตตามวัย มีโครงการห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ ภาษาจีน วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักการแก้ปัญหา การใช้เทคโนโลยีอย่างมีคุณภาพ สามารถนำไปแก้ปัญหาในชีวิตจริงได้ ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนเมืองเลย นอกจากจะมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนแล้ว ยังส่งเสริมให้ครูผู้สอน พัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ ผู้บริหารสถานศึกษา เป็นนักนวัตกรโรงเรียน Best Practice มีนวัตกรรมการบริหารและผลงานเชิงประจักษ์ ครูผู้สอนมีนวัตกรรม มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ครูทุกคนมีศักยภาพในการจัดการเรียนรู้ มีนวัตกรรม และผลงานเชิงประจักษ์ โรงเรียนเมืองเลย มุ่งพัฒนาระบบบริหารจัดการ ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เป็นนักเรียนที่เก่ง ดี มีความสุข พร้อมเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญของชาติบ้านเมืองสืบไป